Lean มาก
อ่าก็พอทำบ้านเสร็จมีห้องฟิตเนสเป็นของตัวเองแล้วเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วมันก็เลยเหมือนแบบมีลู่วิ่งเป็นของของตัวเองแล้วบวกกับโควิดอ่ะเราไม่ได้ไม่ได้แบบออกไปวิ่งข้างนอกเราก็ cardio อยู่บ้าน weight ไปด้วยมันเลยมันก็เลยเหมือนเหมือน lean ลงครับน้ำหนักลงสองโลอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
แต่ว่า ต่างๆมันดูกระชับมันก็เลยทำให้แบบร่างกายเราดูอาจจะบางลง
บางลงแต่ว่าแข็งแรงเหมือนเดิมครับผม
เป็นไงคะแบบมีฟิตเนสอะมาแบบ ออกกำลังกายบาคลั่ง
happy happy มากเมื่อไหร่ที่เราอยากจะออกกำลังกายเราก็แค่เดินเข้าไปออกแต่ก่อนเราอาจจะต้องแบบเอ่อตื่นแล้วก็ขับรถไปรถติดกว่าจะได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีอยู่ที่ที่บ้านเองก็เป็นความตั้งใจเพราะว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็ละครทุกเรื่องผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันจะต้องถอดเสื้อทุกเรื่องเราก็เลยเหมือนต้องแบบ maintain ตัวเองเอาไว้ตลอดเวลา
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องกดดันตัวเราเองไหมคะ
จริงๆไม่กดดันหรอกคือเราก็แค่แบบดูแลตัวเองไม่ให้มันไม่ให้มันอ้วนเกินไปไม่ให้มันผอมเกินไปคือเป็นคนที่ถ้าไม่เล่นก็จะแบบจะเป็นเหมือนแบบ เป็นแท่งตรงๆยาวๆมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องแบบขยันนิดนึงครับ
ให้มันแบบมีสัดส่วนมีซิกแพค
ใช่ใช่ก็พอมีบ้างเออสองสามลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของตัวหรือเปล่า
<laughs> คือจริงๆก็ก็พอมีฟิตเนสที่บ้านมันก็เหมือนเรา plan ได้ว่าว่าเราเราสามารถกำหนดโปรแกรมในการออกกำลังกายได้สมมุติว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีถ่ายแบบถอดเสื้อหรือถ่ายละครถอดมีซีนถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็สามารถคุมอาหารได้ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยได้
คือง่ายกับชีวิตเราเลย
ใช่ครับง่ายกับชีวิตเราครับ
อย่างนี้คือเราไม่ต้องมีเทรนเนอร์ไหมคะเพราะว่าอะไรต่าง
จริงๆเทรนเนอร์ก็ยังมีก็ยังมีอยู่ครับคือเราก็มีเทรนเนอร์ไว้ด้วยเพราะว่าบางทีเราเล่นเองเนี่ยครับมันก็อาจจะเล่นไม่ไม่ได้หนักมากหรือว่าไม่ได้ครบทุกสัดส่วนก็การมีเทรนเนอร์ไว้ด้วยก็จะเหมือนแบบเติมสิ่งที่เราอาจจะขาดไป ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ